สวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวนะ วันนี้มีต้มปลาดุก อันตามที่จริงมันไม่ได้ตัวเล็กนะมันตัวใหญ่อยู่ แต่ว่ากล่องมันอยู่ทางอัน อันนี้เด้อันนี้คือลาบปลาดุก อันนี้ไข่เป็ดต้มเด้อแซ่บอยู่ อันนั้นปลานิลทอดปลานิลไม่มีก้างนะทุกคน น้ำเล่นเอาออกหมดแล้ว กินข้าวเด้อจ้า ต้องขออภัยนะ ถ้ากล้องมันกระเพื่อมปุ๊บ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  กล้องอันกล้องราคาแพง อัน เขาเรียกอะไร โทรโทรศัพท์ทูซื้ออันซื้อโปรเน็ตนะ คืออันนี้ยังก็ซื้อซื้อเครื่องในราคาเน็ตตัว แล้วก็เอาใจใจเงินกายเครื่อง
อืม
เออกล่องมันก็สิเป็นจังซี่แหละทุกคนกล่องมันราคาแพง เออเดี๋ยวขยับกล่องใหม่
ซื้อตามโปร
ขยับกล้องใหม่นะที่รัก เดี๋ยวฉันต้องไปตัดเสียงฉันเพราะว่ากล้องมันอันนี้ งูมันลงทุกคน เออดีสุดยอด ไม่มันเหมือนอัน คือจังมันจับเส้นเสือแม่ทุกคนนั่นน่ะเป็นปุ๊บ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 อีกแล้ววาสนาดี นี่ทุกคน เนี่ยมันเห็นมือแกมันก็ปุ๊บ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 ดิกล้องฉันก็ได้ โอ้ฉันก็ไม่เข้าใจชีวิตทำ YouTube เกิดมาชาตินี้ เอาเดี๋ยวฉันอันมีรายได้จากลูกยูทูบเบอร์ก่อน บัดเดียวฉันกับท่านมีรายได้เด้อทุกคนหาสองอัน แต่เดี๋ยวนี้ ฉันสิชวนทุกคนกินข้าวเด้อ มาเด้อมาได้กินข้าว นี่เด้อทุกคน ไข่เป็ดน่ะ ต้มเจ็ดนาทีนะทุกคน น้ำเดือดๆเอาไข่ลงเด้อนี่เจ็ดนาทีนี่เด้อ หวานย่อยทุกคน เนี่ย เห็นบ่เห็นสีบ่ เห็นสีบ่ เวลาทุกคนเขาสิว่าพี่บ้าเบากล่องพวกนั่งกินข้าวมันสินตื่นจะสิหัวเราะฉันอยู่ นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้แหละ นี่อย่าง กลางค่าคอตายเขาบ่เอื่นลูก นี่แหละทุกคนประมาณนี้แหละ นี่แหละผู้ผู้ผู้ใดผู้ใดมากินอัน
มีฟันอยู่ซี่โยกไปโยกมาอยู่
อืมแก่แล้ว
มันจะหลุดแล้ว
ผัวแม่ผัวผัวผัวแม่ค้าสี่สิบหกแล้ว ผู้ผู้เฒ่า ผู้ผู้เฒ่าอันปัญหาใด อย่าว่าว่าแต่เขาหลายเจ้าของก็เป็น สามสิบเจ็ดกับสี่สิบหก ไม่ได้ห่างกันหลายดอกห่างกันเก้าปีแต่ผัวนั่น เฮ็ดโตเป็นผู้เฒ่าไหมทุกคน รู้อย่างหนึ่งเวลาโมโหผัวเขาเรียกผัวแล้วมันไม่หือไม่อือก็เรียกไอ้แก่ อันนี้ลาบปลาดุกด้วยทุกคน อย่าบอกว่าอัน ผัวฉันน่ะ ผัวผัวฉันนั่น หนู ไม่เอาผักเอา โอ้ฉันอยากกินเธอสิเอาฉันก็แนมเบิ่งซื่อๆฉันสิกินบัว ฉันบ่กินฉันสิเอามาเฮ็ดหยังฉันอยากกินก็สิกิน ไม่หรอกทุกคน วันนี้มันยุคประหยัดฉันขายของฉันก็ ต้นทุนฉันก็เยอะเนาะ ขายของได้มาหักต้นทุนเนี่ยเหลือไม่กี่บาท ผัวอยากให้กินนั่นกินนี่ ซื้อฉันกินสิล่ะ แม่นบ่ เห็นไหมเมียด่า เอาหนูสิได้กินนมมาเนี่ยเอานมมาเสียบให้หนูไหม เอานมมาสองกล่อง เป๊ปซี่เปิดแล้วเสียบใส่หลอด อย่ามาสอดหลอดอ้วน เห็นบ่เมื่อนั้นไฟกระพริบ เว้าเว้าแค่ว่า พูดพูดแค่ว่าอัน เพื่อนน่ะ บูชาไอ้ไข่ เพื่อนถูกหวยบ่อย เพื่อนก็เลยใจให้แม่ว่าอันบอกให้ซื้อสามแปดคือบ่ซื้อแปดสามกลับว่าซั่นเด้ เอาจักแล้วเนาะซื้อจิตซื้อจิตบ่อันถึงขนาดนั้นเนาะ แต่ซื้อสามแปดจริงศูนย์สามแปดใบลอตเตอรี่ กับศูนย์เก้าห้าแต่ไม่ได้ซื้ออันแปดสาม เป็นความมั่นใจอย่างหนึ่งคิดว่า คิดว่า แปดสามมันออกแล้วมันไม่น่าจะออกอีกมันน่าจะออกสามแปด คนแก่เริ่มขยับแล้ว กินข้าวได้จ้าทุกคน กินง่ายไง กินง่ายอยู่ง่าย ลาบปลาดุกเขาคั่วแห้งนะทุกคน
อืม
มันมันจะไม่ค่อยคาว
น่าจะเผ็ด
เผ็ดอยู่ มันน่าจะเผ็ดว่าซั่นเด้
อันนี้ยังเผ็ดเลย
มันเผ็ดอยู่ มันมันเผ็ดอยู่แต่ว่าแล้วแต่คนกิน เผ็ดแห้งบ่เผ็ดแห้ง สำหรับเราเรากินได้เผ็ดเผ็ดระดับนี้เรากินได้ เผ็ดพอดี แต่ถ้าแฟนเรากินอ่ะจะบอกว่าเผ็ดมาก อืม ลาบปลาทุกอย่างอะ ถ้าเขาทำดีๆอะ มันไม่เหม็นคาวนะ ก้อนก้อนสิเอาไปคั่วนะย่างย่างปลาแม่น้ำเพื่อยังนะ ก้อนก้อนสิเอาก้อนสิเอาอันปลาไปคั่วไปหยังนะ
ลืมเลย
ไปก้อยใส่บักนาวทุกคนคั่นใส่บักนาวอะไรนั่น
ไอ้นัทมันว่าจะเอาหนูมาให้
ไอ้นัด
อืม
เมียน้อยเมียน้อยจะเอาหนูมาให้คั่ว
อืม นี่ไงมันโทรมาสามสายว่าอยู่
เอาไปหามันดิ
ไงมันจะแวะเอามาให้ มันจะไปเติมน้ำมัน
ถ้าพี่ไม่เปิดเสียงอ่ะ
ลืมพี่ลืม
พี่แก่แล้วจะกินอ่อมหนูแล้วทุกคน แต่แต่เขาไม่ได้กินอันหนูด่วนเลยเด้ มันกลัวให้หรือยัง ซุมื้อนี้ฉันกินอัน ทุกคน
ว่าเออ
นั่น
อยู่ห้อง
เมียน้อยโทรมาหาทุกคนเมียน้อยโทรมาหา
ยังกินข้าวอยู่
ลงไปหามัน
อยู่ไหนอ่ะ หืม เออ อืมอืม อืม
มันอยู่ไหน
ไปไพซี่
กำลังกำลังสิออกมาปะ
มันกลับไปแล้ว
พรุ่งนี้ค่อยไปเอากับมันก็ได้
อืมมันเป็นหนูสด
อ๋อ ลงไปหามัน
อืม
ใส่เสื้อไปด้วย มาทุกคน สีงามงาม ปัวอ้วนมันก็กวน หมูเอาหนูมาส่ง เพื่อนเอาหนูเอาหนูมาส่งมันเป็นหนูสด อันเราอันเราไม่ เราทำหนูไม่เป็นน่ะมันจะให้เราทำมันบ้าหรือเปล่ามันอยากกินแล้วเราไม่ทำให้มันมันปัญญาอ่อนมันงอแง ปัญญาอ่อน ผู้นึงมากินหนูไหมสิให้เฮ็ดหนูไหม บอกทำไม่เป็น ขัวหนูจั่งใด บ่บ่แม่นคนกินหนูอันโดยเฉพาะแหม เคยกินสมัยตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแหม สมัยเด็กน้อยอนุบาลสมัยประถม ประถมน้อยๆแหมทุกคน กล้องข่อยเป็นพืบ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 เด้อ กล้องราคาแพง บ่ฮู้ว่าสิตั้งค่าจั่งใด เจ สิบสอง เอ เอ สิบสอง ซื้อมาแพงโพด เจ้าสิตั้งค่าจั่งใดห้าพันกว่า มันเสือก บ่อายดอกว่าใส่ของถูกนะ รู้ความจริง นี่แหละทุกคน ของที่เฮาอะ ของที่เฮาบ่ถนัดอั่นเฮ็ดไปมันก็คาว ประเทศเผ็ดมันก็ด่ามา เออ อันผัวฉันเป็นคนเอาใจยาก สิงห์บุรี สิงห์บุรี แต่สิงห์บุรีเอาใจยาก ไอ้อ้วนนะมันเอาใจยาก ลาบปลาดุกใส่ตะไคร้ด้วยทุกคน แต่ละบ้านเฮ็ดบ่คือกันเนาะ บ้านบ้านฉันคันใส่อะ คันใส่ตะไคร้อะ มันสิออกเป็น เป็นเป็นผ้าเด้บ่แม่นบ่แม่นเป็นลาบเด้ออกเป็นผ้า มาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวแลง กินข้าวนำกันเด้อ เมื่อกี้แอบไปกินแลคตาซอยหมดกล่องนึงแล้ว แลคตาซอยสีฟ้า ซื้อมาสองกล่อง แฟนจะกินไม่ให้แฟนกิน ให้มันไปซื้อข้างล่างใหม่ มันอารมณ์เสียใส่เมื่อกี้ที่ว่ามันอยากกิน มันเผ็ด เอาคนจะลงไปชั้นหนึ่งเนาะก็บอกให้ไปซื้อเอาใหม่ ร้านร้านค้าอยู่ข้างตึก ร้านค้าอ้อมหน้าอ้อมเอวอยู่มันงอแง นี่แหละทุกคนอยู่กับคนแก่มันเป็นอย่างนี้แหละ บ่บ่ใช่ว่าบ่ดีเด้อยู่กับผู้เฒ่าอะ มีผัวก็บ่แม่นว่าบ่ดีเด้ทุกคน มันก็ดีแน่บ่ดีแน่นั่นแหละ แต่ตัวเรายังบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะแม่นบ่ งอแงทุกคน อีแก่อ้วนเป็นอย่างนี้แหละ เบิ่งเถอะเบิ่ง เมื่อเอาหนูมาข้อยสิบ่เฮ็ดให้มันกิน คนทำหนูไม่เป็นแหม คนเฮ็ดหนูบ่เป็น สิให้สิมาบังคับให้กันเฮ็ดให้เจ้าของกินปัญญาอ่อน สิปาผัวถิ่มหลายเที่ยแล้วล่ะทุกคนใจให้มัน เป็นอย่างนี้แหละ แต่พอไปขายหมูด้วยกันนะ มันเหมือนว่า คู่เวรคู่กรรมกันหรือเปล่าไปขายไปขายหมูด้วยกัน ได้สักพักออกงานเข้าทะเลาะกันแล้ว มันเป็นอย่างเดียว เขาเฉยเกินไป เขาเป็นคนซ่าเขาเป็นคนไว แต่แต่เฮานอนหน่อยเฮานอนหน่อยหลายเฮาก็บ่ไหว อย่างวันนี้ก็ไม่ได้นอนทั้งวัน เพราะว่า อาการมันออกไงทุกคน เออ กินไขมันนั่นแหละ ต้องมาต้มน้ำมะนาวกินทุกคน อาการมันออก แล้วก็ปวดหัวนอนไม่ได้ แต่เราไม่ได้กินยานะ แล้วแล้วเรานอนน้อยด้วย เมื่อเช้าก็ไปกินกาแฟ พอทีนี้พอกินกาแฟแล้วนะ อันพอพอเรากินกาแฟแล้วนะทุกคน กาแฟก็โขมเกิน มันแรงมันแรงจัด ปวดหัวซ้ำไปอีกนะทุกคน จากที่ว่ากินกาแฟเซเว่นจะ แล้วมันกาแฟเซเว่นมันช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะ ไม่ไม่รู้ว่าใครกินแล้วเป็นยังไง แต่เราว่ามันกาแฟเซเว่นโอเคอยู่นะ ส่วนใหญ่จะกินตัวแรง ถ้าผสมตัวอ่อนจะผสมตัวอ่อนแค่ปลายๆแก้ว นอกนั้นจะเป็นตัวแรงหมดเลย กินหลังตื่นนอนนะ แต่ยังไม่อาบน้ำแปรงฟันนะ ตื่นมาปุ๊บ กินกาแฟ บัดนี้ได้สักพักจะกินจะกินน้ำน้ำเปล่าตาม เออโอเค ดี ไม่ไม่ได้กินไปกินไฟบ้งไฟเบอร์เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาหรอก เออ โอเคเลยโล่ง ขายของเงินมันได้สะพัดขนาดนั้นนะ ตอนนี้พ่อค้าพ่อค้าแม่ค้ามันเยอะ พ่อค้าแม่ค้ามันเยอะ รายจ่ายเราก็เยอะ เราไม่รู้จะประหยัดทางไหนเนาะพูดถึง มีแต่หาเพิ่ม มีแต่ที่จะหาเพิ่ม แต่ถ้า ขายของเนี่ยเราไม่ได้ขายทั้งวันใช่ไหม ทั้งวันทุกคน ร่างกายเราไม่ไหวอ่ะ อย่าไปฝืนมันนะ คนเสียเข้าห้องอีกแล้วทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ